นี่ก็จากละบาราในบุกป่าใหญ่ จิตขาและจิตขาจิตจะมาเมื่อไร ละตั้งหน้าใหญ่ ลัดดาวัน เขาเดินทางไปตามกระแสราชรับสั่งเพื่อสืบราชการลับ ว่าใครเป็นตัวการฆ่าของเถื่อน เขาจับไปได้และจะนำมาลงโทษ ให้ถึงขั้นเด็ดขาด และบัดนี้ประชาชนพลเมือง ในกรคีรีนคร เมื่อร้อยตรีวิจิตรเข้ามาอยู่ ต่างคนก็ต่างทำงานตามหน้าที่ไม่คดในข้อไม่ห่อในกระดูกเพราะกลัวร้อยตรีวิจิตร เพราะเขาทำงานขั้นเด็ดขาดและทำจริงพูดจริงทั้งนั้น และสามชีวิตกำลังบุกป่าผ่าดงพงเขา เอาละท่านที่รักและมิตรเคารพ ชายคนจริงหญิงร้อยชู้ โปรดพระคุณท่านติดตามชมเราชาวคณะต่อไปนะครับท่านผู้ชม เราจะขอย้อนรอยถอยหลังมายังหมู่บ้านทุ่งโพไรอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้นบและแดงน้อย กำลังหลับสนิท ฉะนั้นเมื่อสว่างขึ้นมาณในเช้าของวันนี้ แดงน้อยลุกผวาตื่นขึ้นมา จากที่นอน ข้าก็ร้องเรียกหาแม่ แม่ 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 แม่เราไปไหนก็ไม่รู้ แม่ แม่ แดงอยากนม แม่แดงหิวนม แม่ เมื่อแดงน้อยร้องเรียกหาแม่ เพราะเธอหิวนม แม่เขาไม่มี แต่บัดนั้นโสตประสาทของนก แววสำเนียงเสียงน้องร้องเรียกหาแม่ ฮะ อะไรแดงน้อย แม่ แม่ของเราไม่มีพี่นก ฮะ แม่เราไปไหน ไม่รู้ แดงหิวนม แดงอยากจะกินนม โอ้แม่ แม่ครับแม่ แม่จำเนียน แม่ แม่ บัดนั้นนกค้นหาในห้องก็ไม่เจอแม่ แล้วก็ไปดู ที่บ่อน้ำก็ไม่มีแม่ ไปดูในไร่ของเขาก็ไม่มีแม่ แม่ไปไหนไม่รู้น้อง แม่เราจากเราไป โอ้ กระเป๋าแม่ไม่มี แม่ไม่รู้ไปไหน ตื่นขึ้นมาแดงน้อง ตื่นขึ้นมาแดงน้องนี่นางร้องไห้ แดงสุดใจในสามชม เมื่ออยากนมแม่เจ้า เนียนแม่นี่มาไปแล้วกลางในการ เมื่อนางนั้นร้องไห้ควายน้ำตา บอกอยากทานแล้วน้องแม่นี่อำแก่แล้วมานางร้องไห้ นกพี่ชาย นี่เธอได้ขอนะ ไม่พอแม่น้องร้องนี่น้องน้ำตา หรือว่ามารดานี่มานี่นะเราไป แม่มาทิ้งลูกแล้วนี่ทำทุกข์แล้วหรือ บุญลือเราจะคิดแล้วจะนิดไหน เพราะแม่และนั่งกอดน้องเสียโดยไว แล้วหน้าใหญ่ร้องไห้ แม่ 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 แดงหิวนม โถน้องแดงน้องอย่าร้องเลย แม่เราไม่มี แล้วทำไมน้องจะได้กินนมนะจ๊ะพี่น้อง น้องหิวใจจะขาด โถ่เอ้ย ข้าวสารที่จะกรอกหม้อมันก็ไม่มี แดงน้อง น้องหิวนมเดี๋ยวพี่หาน้ำมาให้เธอดื่ม เมื่อไม่มีนม นกก็ต้องหาน้ำมาให้น้องดื่ม จะดื่มน้ำไปเถอะน้อง เพราะเราไม่มีแม่ แม่เราใจดำมาไม่ แม่เรามาทิ้งเราไป โถแม่ แม่ แม่ พี่น้อง ทำไมหรือน้องแดง ดื่มน้ำไม่หายหิว แล้วจะดื่มอะไรล่ะน้องมันไม่มีอะไร เอาแล้วเธออย่าร้องไห้ พี่จะนำเธอจาก บ้านเราไปตามแม่เรา ให้จะไปตามที่ไหนไม่รู้ เดินเรื่อยไป เป็นตายก็ช่างมัน เอาไปน้องแดงไปพี่น้อง แดงน้องเธออย่าร้อง หน้าแดงน้อง ป่าสามใจในจะเข้ามา แดงบุกป่าใหญ่ อยากนำแม่และเกี่ยวว่าเหมือนจะขาดใจนี่แหละ ป่าหน้าใหญ่ เดี๋ยวนึงนี่มาถึงลำธาร พานี่มาลงนี่ลงมาส่งน้ำ อดเจ้ามาเธอไม่ได้ดาวชันนะ ตั้งนองนางนามลาดไม่ชาน้ำ นกผู้บ้านมุงกรงคอยลงไป มาส่งคงคาในอุราสบายนัก แต่นึกค้างแดงแล้วนอรัก ที่มาอยู่ในลำธารใหญ่ เห็นแพน้อยมันลอยมาจะด้วยไว นี่เป็นแพของใครขาดลอยมา เดี๋ยวนบน้อยแล้วนี่จับแล้วมาลำไว้ มีเชือกมาผูกได้นะนักมา เราได้แพดอกหน้าน้องนี่มาคลองในอุรา นำแดงน้อยขึ้นมา นั่งบนแพเว้ย ชวนน้องเล่นพอวันเย็น ชวนน้องเล่นพอวันเย็นนี้เราจะกลับ แม่อันซับละนั่งอยู่บนแพใหญ่ เธอหยอกละน้องเล่นละพอเย็นใจ แดงสามไว้เธอสุขใจเสียครัน เกือบรอบางแล้วตั้งนวงนี้มาทางทิศตะวันออก ดูขึ้นมาละลอก ในคงคาและจัน พายุจัดละมันพัดตาและคานามัน โอแจมจันแดงหน่อยจากลอยตา เมื่อโนทอกมันตกพลาด เมื่อโนทอกตกพลาดนี้มาไม่กล้าทาย ดูน้ำมันมากมายแน่นักหนา มันเกิดน้ำใหญ่และพี่น้องน้ำมันไหลมา พัดแผ่กานาขาดลอย พาแดงน้อยไป มา แดงน้องรัก โอ้โห ไอ้บังเกิดน้ำใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะแดงระวังตัวหน่อยน้องโอ้พี่ลงไปไม่ได้ พี่น้อง พี่น้ โอ้ย ช่วยด้วย ฮะ แดง แดง ฮะ แพจมไปแล้วกระมัง โอ้ แพขาดลอยไปแล้ว โอ้ เมื่อน้ำใหญ่มา แพก็ขาดลอยไปตามกระแสน้ำ และแดงน้อยก็นั่งไปบนแพ เธอตกใจเหมือนจะขาดใจ นพเมื่อเห็นแพลอยไปตามกระแสน้ำ เธอก็สงสารน้อง เสียดายน้อง รีบวิ่งมาตามริมตลิ่ง ณ บัดนั้น พี่นพ พี่นพ แพก็ยิ่งไกลออกไป นพก็ยิ่งหมดเรี่ยวแรงลงทุกที นพ โอ้ แดง แดงน้องพี่ แดงน้อยน้องพี่ โอ้ย โอ้ พร้อมครับลมพระลม และอยู่กับที่นิด เมื่อตามาเทวี ที่ลอยกระแสไทย เมื่อเจ้านพและพี่น้องนามี นี่มาสลับไปและตั้งหน้าไทยนพน้อง นิทานปล้องเรื่องยาว น่าสงสารสองชีวิตละครับท่านที่รักและมิตรเคารพ นพและแดงน้อย เมื่อไม่มีแม่ นพอุตส่าห์พยายาม อุ้มแดงน้อยมาสู่ลำธารเพื่อตามหาแม่ เมื่อเอาน้องมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีแพขาดลอยมา เมื่อนพจับล่ามเอาไว้ แล้วก็ได้ยกแดงน้อยขึ้นไปนั่งบนแพ และบังเอิญบังเกิดพายุใหญ่ ฝนก็ตกน้ำก็นองมาเต็มคลอง กระแสน้ำได้พัดเอาแพใน ขาดและลอยไปตามกระแสน้ำ เมื่อน้องวิ่งร้องห่มร้องไห้เรียกหาน้องมาริมตลิ่ง เธอวิ่งมาวิ่งมาจน เธอสะดุดล้มลงและ ล้มลงแล้วก็สลบไปณสถานที่นั้น แต่สองพี่น้องคู่นี้แหละครับท่าน เขาจะพบกันหรือไม่ท่านที่รักและที่เคารพ ติดตามชมชายคนจริงหญิงร้อยชู้ต่อไปสิครับท่าน ลำดับต่อไปเราจะนำพระคุณท่านมาพบกับหมู่บ้านยนที ผู้ที่ปรากฏโฉมหน้าอยู่นี้ก็คือ วงเดือน วงเดือนเนี่ย อายุของเธอก็17 ปีบริบูรณ์ พร้อมด้วยนายเท่งนายหนูนุ้ยและนายนัท ก็ได้ตั้ง ร้านค้าอยู่ ริมแม่น้ำ ใหญ่ ร้านค้าของเดือนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมีครบครัน หน้าฉากของเธอ ขายของ เบ็ดเตล็ดหลายอย่างแต่หลังฉากของเธอและท่านที่รักและมิตรเคารพ เขาวงเดือนเป็นคนที่ค้าของเถื่อน เขารับมาจากคนอีกคนหนึ่ง ตัวการใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นี้ แต่อยู่ที่ไหนท่านที่รักและมิตรเคารพ เดี๋ยวท่านจะได้ชม แต่วันนี้วงเดือน ก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง จากหัวหน้าใหญ่ของเขา ว่าในค่ำของคืนวันพรุ่งนี้ ให้วงเดือนนำเอาเรือ ออกไปยังนอกทะเลลึก เพื่อรับของเข้ามายังฝั่ง เขามีคนเอามาส่งณสถานที่นั้น เพราะเรือลำนั้นเข้าฝั่งไม่ได้ ฉะนั้นเดือนเขาจะทำอะไรคิดแบบไหน ชายคนจริงหญิงร้อยชู้ติดตามชมสิครับท่านผู้ชม พอตอนนึกแลลงมา พอตอนนึกแล้วลงมามันเอาจอดแล้วมานั่งกอดหัวเขา เหมือนอย่างเมา สุรา นางมันเชางาฉับและยับกะว่า น้องจะว่านักเศร้า แล้วไอ้บ่าวเมานึกมี เมื่อตอนดึกแล้วนึกจ้านี่อยากแก่เน่าหน้าหนุ่ยนะ
ครับครับ
อยากแต่เศร้าคิดไป ไอ้บ่าวนางใจเสีย เด็กบ่าวมาอยากกะเศร้าทำเมียนะพี่หนุ่ยนะ
ครับครับครับ
หนาวกลางดึกเมื่อน้องนึกเหมือนกัน เมื่อตอนดึก พี่นุ้ย น้องนึกไม่เจ้าเดย นึกยงควายขึ้นเมื่อตอนไกลข้าว ร้อยพอเทไม่เหลือไร น้องฟรีจาดนะพี่เต็งนะโอ้เช้า อยากข้างไอ้จริง น้องฟรีจาดนะเมาหน้ากอดนางวาน ถ้าเดินกลางคืนว่าปรือละเต็งโอ้เช้า นักคมคืนจำเราให้ แม่จริงแม่ ไอ้เหี้ยกูนี่ อายุ17น้องงามเด็ดทุกสิ่ง สามนอนตักกายคนรักแก้ว แรกเดือนเก้าละมาอำเภอสะเดา เข้ามาขอแต่น้องไม่พอใจ ตายไม่รวยเลย เมาชื่อแดงแกมาแล่งตีลัง แต่แหวนทองและน้องไม่รู้อยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูนี่ เมื่อสืบดูเขาว่าอยู่หาดใหญ่ไหน เดือนเจ้าและสั่งเขามาต่อ ใครจะว่านี่ถึงใครด่าใครแช่ง ถึงใครจะแรงก็พี่แดงยังรอ น้องเสียใจนะพี่หน่อยนะที่เพื่อนเราไปปอง ครับครับ น้องคิดแล้วพี่เตง แล้วมันจะแก้เสียเปล่า เราตามพ่อแม่นี่เราตามไม่ได้ ถ้าตามแม่ชีว่าปรือละเพลงเช้าเช้า อยู่ไว้ขึ้นนอน มาจับมาจับ เฮ้ย เอ็งเหยียบ เทงมันแทง แทงมา มันแทงลงบนมึง ถ้ามึงพลือมั้งไม่ นึกว่าเจ็บไม่ใช่อะหัวนี่มา แม่กูร้อยจังร้อยบาทเถียงแต่ ร้อยจังหนังแอไปจับเท่งตรงมาร้อยเล่าเลยเขากูเท่งตรงกูเลยมา ฮะมันเหยียบกูอะไรชุด มา มาเท่ง มาเท่งไปไหน ชอบผนกออดย่อยนกเลยชอบ เท่ง เท่ง มา มา เท่ง มาเท่งมาเท่ง เอาใหญ่ใหญ่ เนี่ยทีบกันนะ แม่จริงใหญ่กูตีบแจ๊บ บ่าวยอกกูแล้ว คุยทีบว่ากูย่อ ใช่ไหมยังไงล่ะ มา รอ ไปไหน ไปหาดใหญ่หนก ไปใช้มา พอดีเขาปิดหมดแล้ว ไอ้ไรปิดไอ้ที่ โรงแรม ให้มึงไปไหน ไปเลยเกิดทุ่มต้อย ให้แล้วก็ปิด วันไรวันนี้ วันอะไร วันพฤหัสเฮ้ย หรือทุก แล้วเขาปิดป่านี้ ผลมานู่เดียวขี่รถตุกๆไปมาราทิ ไปนะ ไปเลย ไปเลย มารักที่นี่ อดอยู่หลายวัน ทำไมได้ กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย นึกว่าไปโรงแรมไปเปรียตมากบาท ไม่มั่งสั่งช่วงแล้วยัง ตาได้ตัง จาน รอยกว่านี้ เพื่อที่รู้ก็ข้าจางตัวทางกูได้ซื้อ เอาไปนะ ซื้อเอาไป ให้เด็กเล่นกันเพื่อ ช่างไรล่ะเด็กเล่นช่างต้องมาดินเหนียว ไหน หนูน้อย
ครับ
แห้งท่วม ข้าไหนได้มันล้นบ่อมึงไงจริง โอ้ยกูละ หนูนัดอยู่ค่ะ ข้านมันเด็กนักเรียนสมัยก่อนเดี๋ยวนะ มาค่ะ มาครับ โรยเลยลุงเรียนสมัยก่อน แล้วมันทองไอ้นั่นทองมาจ้าไอ้นู่นนี่ทองเพื่อ10 มิลลิเมตรมัน1 เซนติเมตร10 เซนติเมตรมึง1 เดซิเมตรกูจะยัดฉันไม่ยัดกูไม่ได้ไอ้ เขาทองมาจ้าเหรอ หนูน้อย
ครับ